เอาละครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผม เบนเล็กนะครับ ผม เบนเล็กจะมาแปลงร่างเป็น อะไรเราก็มาดูกันเลย <coughs> ได้เวลาฮีโร่ แปลงร่างโฟเล็กอาร์ม <laughs> นั่นชื่อแล้วนะ เฮ้ย โฟอาร์มแต่ทำไมรู้สึกเหมือนแขนมัน ติดศอกหรือเปล่า มาตีครับโอ้ยต่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแขนหลุดแขนหลุด <laughs> เฮ้ยโมเดลเฮ้ยนาย ดูโมเดลป่ะน่ะ นายมันลักไก่เอาแขนมาติดแขนหลักได้ไงอะ ตัว Z โอ้ย Z เป็นตัวกระโดด อุ้ย กระโดดสูงด้วยธรรมดาก็กระโดดสูงอยู่แล้วนะครับ กดโอ้โหแล้วก็ กระโดดได้เฮ้ยมันต้องมีอะไรเนี่ย puzzle แน่เลยเนี่ย โอเคกด X นะครับผมกด X ก็จะเป็นการทุบเป็นคลื่นหินขึ้นมาเป็นนี่ เหมือนก้อนขี้เลย จะบ้าเลย โอ้เดี๋ยวใช้ได้นะครับแต่แขนนี่ขอนะ ทุบตบตบอ๋อตบแล้วเป็นคลื่นครับ โคตรเจ๋ง กด Z ใหม่ปุ๊บ Z ก็เป็นการกระโดดสูงนะฮะ กด Z ไปแล้วตัว X จะเป็นการตบ ทุบพื้นนะเป็นคลื่นแบบคลื่นคลี่ นะ กดตัว C จะเป็นการตบเป็นคลื่นลมวุมมาเลย นะฮะโอ้โหแต่ผมเกลียดแขนมากเลย เหมือนเนื้องอกอ่ะเหมือนไม่ใช่สี่แขนอ่ะ ไม่ใช่โฟอาร์มแต่เป็น งอกอาร์ม <laughs> งอกอาร์มแล้วก็ว่า เราก็ทำการ save กันเลยนะครับท่านผู้ชม เวลาท่านผู้ชม level up นะครับให้ save ทุกครั้งนะ ถ้าท่านผู้ชมไม่ save นะครับจะเกิดอะไรขึ้นเวลา ที่ท่านผู้ชมเลเวลสูงๆเนี่ย บอกเลยว่า เข้าเกมใหม่ก็เลเวล1เหมือนเดิมนะครับ ก็เลยต้อง save ทุกครั้งโอเคก็มีประมาณนี้ ออมเมติกจะหมดเวลาแล้วก็ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ คลิปนี้ก็จะดูนะครับทางคลิปก็จะ มีเวลากี่นาทีที่ออมเมติกจะอยู่นะครับจะหมดแล้วครับจะหมดแล้วตีตอดแตดแตว